ดูเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานกันบ้างค่ะก้าวใหม่คมนาคมไทยในวันนี้ จะพาไปดูทิศทางการพัฒนาระบบรางในภาพรวมนะคะ ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการในตอนนี้ และกำลังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการให้บริการระบบรางของประเทศในทุกมิติค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์ค่ะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยเพิ่มโครงข่ายคมนาคมเพื่ออนาคตของประเทศและคนไทยทุกคน ผ่านมากว่า 125 ปีค่ะ ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยถือกำเนิดเป็นผู้ให้บริการระบบรางแก่คนไทย ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ค่ะ เราได้เห็นการเดินหน้าเปลี่ยนแปลงทั้ง 3 ด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบริการ ด้านการพัฒนาเพิ่มเส้นทางใหม่และเส้นทางคู่ และการนำบริการใหม่ที่ทันสมัยมาสู่คนไทยค่ะทำให้ระบบรถไฟเป็นศูนย์กลางการเดินทาง เชื่อมโยงเป็นโครงข่ายทั้งประเทศในอนาคตค่ะ หากมองถึงด้านการปรับปรุงบริการที่ผู้ใช้รถไฟจะได้รับ นอกจากการเพิ่มหัวรถจักรดีเซลให้มากขึ้น เพื่อเสริมศักยภาพให้การเดินรถไฟ สามารถเดินรถให้บริการได้ตรงเวลา ลดปัญหาการขาดหัวรถจักร ผ่านการจัดซื้อหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้า รุ่น CDA 5B1 ซึ่งการรถไฟทยอยรับมอบไปแล้ว และจะครบทั้ง 50 คันในต้นปี 2566 ขณะที่การพัฒนาบริการงานรถไฟ แน่นอนว่าย่อมไม่ใช่การเพิ่มขบวนรถเพียงอย่างเดียว การรถไฟยังเดินหน้าปรับปรุงสถานีทั่วประเทศ ปรับปรุงขบวนรถโดยสารให้สะอาด น่าใช้บริการ การเสริมบริการเดินรถเพื่อการท่องเที่ยว โดยปัจจุบันการรถไฟมีสถานีรถไฟอยู่ใน 47 จังหวัดท่องเที่ยวสำคัญทั่วประเทศ และบริการรถไฟเพื่อการท่องเที่ยวรวม 4 เส้นทางทุกภูมิภาค ขณะเดียวกันการปรับปรุงบริการให้ทันสมัยได้เกิดภาพชัดเจนจากการเปิดใช้สถานีกลางบางซื่อเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา เพื่อเป็นศูนย์กลางระบบเดินรถไฟแห่งใหม่ รองรับรถไฟทางไกล รถไฟความเร็วสูง รวมทั้งรถไฟชานเมืองสายสีแดง ที่ปัจจุบันผู้ใช้บริการได้เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง มีการจัดเก็บค่าโดยสารที่เป็นธรรม ส่งเสริมให้ประชาชนหันกลับมาใช้บริการระบบรางมากขึ้น กลับมาที่การพัฒนาเส้นทางรถไฟใหม่ๆและการเพิ่มรถไฟทางคู่ให้เป็นโครงข่ายทั่วประเทศตามนโยบายกระทรวงคมนาคมซึ่งที่ผ่านมาการรถไฟได้เร่งรัดงานก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วน 993 กิโลเมตรการก่อสร้างรถไฟทางคู่เส้นทางใหม่ 2 เส้นทางเด่นชัยเชียงรายเชียงของและสายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมระยะทางรวมกว่า 640 กิโลเมตรการเสนอพัฒนารถไฟทางคู่ระยะที่ 2 อีก 7 เส้นทาง 1,479 กิโลเมตร โดยปี 2580 ประเทศไทยจะมีโครงข่ายเส้นทางรถไฟ 6,463 กิโลเมตรจากปัจจุบัน 4,346 กิโลเมตร ความทันสมัยในมือของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่เราจะได้เห็นและใช้บริการในอนาคตคือโครงการรถไฟความเร็วสูงตามแผนมี 4 เส้นทางรวมระยะทาง 2,466 กิโลเมตรซึ่งขณะนี้ได้เริ่มโครงการแล้วเฟสแรก 2 เส้นทางคือกรุงเทพนครราชสีมาเชื่อมโยงประเทศไทยสู่ภูมิภาคเอเชียและรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาเพื่อเชื่อมต่อเส้นทางการบินกับระบบรางจากพื้นที่เมืองหลวงกรุงเทพมหานครไปยังพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ทั้งหมดจึงเป็นการฉายภาพแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดกับการพัฒนาระบบรางโดยมีการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเพื่อให้คนไทยมีระบบรางที่มีคุณภาพใช้บริการในอนาคตตามพันธกิจที่ผู้บริหารการรถไฟในปัจจุบันตั้งเป้าหมายให้การรถไฟเป็นผู้ให้บริการระบบรางของรัฐที่ดีที่สุดในอาเซียนภายในปี 2570 ทีมข่าวเศรษฐกิจสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน